สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องฟาร์มสุขหลังบ้าน Channel นะคะ วันนี้ จะพาทุกคนมาห่มดินด้วยฟางนะคะ ฟาร์มนะคะจะใช้ฟางข้าวนะคะ ในการห่มดิน เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช เคยได้ยินมากันบ้างแล้วใช่ไหมคะ ทำไมเราถึงห่มดินก่อนปลูกผักลงแปลง เพราะว่า ถ้าเราห่มดินนะคะ จะทำให้ดินของเรามีความชุ่มชื้นอยู่สม่ำเสมอ พอดินของเรานะคะ เกิดความชุ่มชื้นนะคะ จุลินทรีย์นะคะ ที่อยู่ในดินในฟางนะคะ ก็จะแยกออกมาสลายอินทรีย์วัตถุ ได้ง่ายขึ้นนะคะ ทำให้รากพืชของเราเจริญเติบโตได้ดี หน้าแล้งหรือหน้าร้อนอย่างนี้นะคะ ถ้าเราคลุมฟางก่อนปลูกพืชของเรา ก็จะทำให้ดินของเราไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ มันจะเก็บความชุ่มชื้นให้พืชของเรา ได้มากขึ้นนะคะ เวลาฝนตกหน้าฝนแบบนี้ ถ้าเราไม่คลุมฟางก่อนปลูกนะคะ ตามเคยทดลองแล้วนะคะ ไม่คลุมฟางก่อนปลูก เวลาฝนตกลงมากระทบ กับดิน กระทบกับผักนะคะ ผักได้รับความเสียหายมากกว่า ตอนที่เราไม่คลุมฟางนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็มาถึงขั้นตอนการปลูกผักสลัดคอสลงแปลงดินที่เราคลุมฟางไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ที่ปาล์มทำอยู่นะคะ ก็คือ เอาต้นกล้านะคะ ออกจากถาดเพาะนะคะ วางเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมนะคะ ระยะความห่างนะคะหนึ่ง หนึ่งคืบนะคะ ของมือเรานะคะ หนึ่งคืบ แล้วก็วิธีการนำต้นกล้าออกจากถาดเพาะนะคะ ปาล์มจะใช้ ช้อนนะคะ ปลายช้อนนะคะ งัดขึ้นมานะคะ จะทำให้รากของเขาไม่ขาด แล้วจะทำให้เราหยิบจับต้นกล้าได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวดูปาล์ม เอาต้นกล้าออกจากถาดเพาะไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่นะคะก็เป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาต้นกล้าออกจากถาดเพาะเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราทำการ ปลูกเขาลงไปในดินเลย วิธีที่จะปลูกนะคะ ก็ปาล์มจะทำเป็นหลุมหลุมหลุมไว้แล้วนะคะ เพื่อความสะดวกนะคะ ทำไปทีละขั้นตอนมันจะง่ายและไวนะคะ ก็อย่างที่ปาล์มบอกนะคะ ถ้าปลูกแบบนี้ต้องวัดนะคะ มือหนึ่งมือหนึ่งนะคะ หนึ่งคืบมือของเรา วัดไปเลยค่ะ เขาจะได้ความพอดีนะคะ ไม่เบียดกันเกินไป ไม่ห่างกันเกินไป เวลาต้นเขาขึ้นมาก็จะเป็นพุ่มสวยนะคะ เดี๋ยวดูปาล์มปลูกไปเรื่อยๆกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ปาล์มนะคะ ก็ปลูกสลัดคอสลงแปลงดินเรียบร้อยแล้วนะคะ แปลงดินที่เราหุ้มด้วยฟางนะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฟาร์มสุขหลังบ้าน Channel ด้วยนะคะ วันนี้ปาล์มก็ลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ